พอดีเห็นแก่ขนาดนี้เลยคิดว่าเป็นพ่อไม่คิดว่าเป็นผัว
คนทักพี่เรื่องนี้เยอะแล้วมาทักเพิ่มอีกสักสองคนไม่เป็นไรหรอก
ฉันก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไม กิ๊กต้องไปเอาไอ้แก่นั่นน่ะมาทำผัวดำก็ดำแก่ก็แก่ จนอีก
อุ้ย
แกลองคิดดูนะตอนที่มีอะไรกันอ่ะ จับไปตรงไหนก็มีแต่แบบเอ้ยหนึบหนึบเหี่ยวเหี่ยวมันจะย่นติดมือหรือเปล่าก็ไม่รู้แก ผัวฉันเด็กกว่าตั้งหลายปีทั้งหล่อทั้งล่ำเรื่องอย่างว่าไม่ต้องพูดถึงหรอก สะดุ้งทั้งคืนอะ ฉันละเบื่อไอ้ จี พี เอส นี่จริงๆเลยพาวนมันชั่วโมงถ้าเข้าอีกทางหนึ่งนะป่านนี้ถึงไปนานแล้วเนี่ย
เออ
ถ้าไม่ติดว่าต้องมาเอาเอกสารนะฉันวนรถกลับนานแล้ว
นั่นสิแก แต่ว่าทำใจเหอะวันก่อนนะฉันว่าจะไปสยามจะไปช็อปพาด้าแกรู้ไหมมันพาฉันไปโผล่ที่ไหนอะ
อืม
พาต้านู่นจ้ะ
พาต้า
อ๋อ
แกจะไปดูคิงคองเหรอ
ไปเหอะ
จี พี เอส ไป พ่อสวัสดีค่ะ
พ่อกิ๊กสวัสดีค่ะกิ๊กอยู่ไหมคะ
กิ๊กเขาอาบน้ำอยู่อ่ะแต่ว่ากิ๊กเขาบอกแล้วว่าเพื่อนที่ทำงานจะมาหา
อ๋อ
เข้ากันมาก่อนสิมา
ไปค่ะ
พ่อยังดูหนุ่มอยู่เลยนะคะยังดูแข็งแรงอยู่เลย
นั่นสิคะพ่อมีเคล็ดลับดูแลตัวเองไงล่ะคะ บอกพวกหนูบ้างสิคะหนูอยากแบบพออายุเยอะๆแล้วยังดูฟิตดูแข็งแรงแบบพ่อบ้างค่ะ
ก็ไม่ดูแลตัวเองอะไรมากมายหรอก กินอิ่มนอนหลับตามภาษาแต่ว่ามีซ้อมมวยชกลมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
นิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไรมากมายพอได้พอได้เออนั่งคุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวไปตามกิ๊กให้
โอ้
เดี๋ยวตามให้นะนั่งเล่นไปก่อนนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
แก พ่อกิ๊กเนี่ยยังดูหนุ่มอยู่เลยนะ โอ้ยังดูไม่แก่เลยอะกิ๊กมันก็อายุรุ่นๆกับพวกเราไหม
อืม
พ่อแม่ก็ต้องอายุไล่เลี่ยกับพ่อแม่เราแต่นี่อะไรอะ พ่อฉันนะตอนเนี้ยเป็นอาแปะลงพุงไปแล้วหัวล้านแล้วอ่ะ
อีบ้าแกอะบูลลี่พ่อตายไปเดี๋ยวก็กลายเป็นเปรตหรอก
ฮะ ไม่ได้บูลลี่ก็แค่อธิบายเฉย
เออนั่นสิ อย่างพ่อฉันอะตอนเนี้ยนะก็เดินกระย่องกระแย่งแล้ว
ๆอืม
แต่ว่าพ่อกิ๊กเนี่ยเขายังดูแข็งแรงจริงๆนะเดินฉับๆไปเลยอะ
ใช่พ่อฉันนะชอบร้องเพลงอะไรอะลุกก็เอ้ยนั่งก็เอ้ย เหมือนดอกไม้เลยไม่มีเกสร เสียงแบบนี้ด้วยลูกคอแบบนี้เลย
เพลงอะไร
เฮ้ย โทษทีไม่คิดว่าจะมาเร็วกันขนาดเนี้ย เลยอาบน้ำเพลินไปหน่อยเลย
เร็วอะไรล่ะ จี พี เอส เนี่ยพาวนเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออนั่นสิแกแล้วก็พูดภาษาหุ่นยนต์อะไรก็ไม่รู้อะทางลาดข้างอยู่เธออะไรอะไรกับกับรถอะไรสักอย่างแล้วก็บอกว่านี่ให้ตรงไปสรุปตรงไปตรงมาไปเจอบ่อพวกฉันต้องกลับมาทางเดิมเสียเวลา
เออ โชคดียังมาถูกอ่ะ
อืมเฮ้ยกิ๊กพ่อแกยังน่ารักอยู่เลยแข็งแรงอ่ะเมื่อกี้ชกลมโชว์ด้วยนะ
เออ
ชกลม
อืม
ใช่
พ่อฉัน
เออ
อืม
พ่อฉันเหรอ
อืม
แกเจอผีปะเนี่ย พ่อกับแม่ฉันตายไปตั้งนานแล้วนะ
เออ ไม่สิก็เมื่อกี้เนี่ยพ่อแกยังมาเปิดประตูรั้วให้เราสองคนอยู่เลย
อืม
ก็คนที่ใส่แว่นแล้วก็
อืม
ตัวดำๆหน่อยอะ
อืมอืม
อ๋อ นั่นไม่ใช่พ่อ นั่นมันผัว
ผัว
จ้า ผัวฉันเอง พี่ยศ
อืม
สามีเราเองอะ
สวัสดีค่ะพ่อเอ้ยพี่ยศ
สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะที่เมื่อกี้เราสองคนเรียกว่าพ่อไปอะค่ะ
พอดีเห็นแก่ขนาดนี้เลยคิดว่าเป็นพ่อไม่คิดว่าเป็นผัว
จะบ้าเหรอแกพูดจาอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
พูดจริง
คนทักพี่เรื่องนี้เยอะแล้วมาทักเพิ่มอีกสักสองคนไม่เป็นไรหรอกเออแล้วนี่รีบกลับกันหรือเปล่าถ้าไม่รีบนะเดี๋ยวอยู่กินอะไรกันก่อนดีไหม
อืมพอดีว่าเราแค่มาเอาเอกสารนะเดี๋ยวรีบกลับแล้วค่ะ
ไม่รีบค่ะไม่รีบค่ะอยู่ได้เรื่อยๆเลย
เอ้ยดีเลยไม่ต้องรีบกลับนะ เดี๋ยวกิ๊กกับพี่ยศอะออกไปซื้อกับข้าวมาทำให้กิน พี่ยศอะทำอาหารอร่อยมากเลยนะ
อ๋อ
อืม
อืมก็เดี๋ยวสองคนไปรอที่ครัวก่อนละกันเนาะ ทำตัวตามสบายเลยจ้ะ
อืม
จ้ะ
ไปเถอะพี่
ไป นำไปเลย หลังเท้าหน้านำไป
แกอยากกลับแล้ว
อยู่ก่อน
นี่แกจะชวนกินข้าวอยู่ทำไมเนี่ยไหนบอกมาเอาแค่เอกสารไง
โหแก เราก็ไม่ได้รีบไปไหนนี่แล้วอีกอย่างนะเราสองคนอะดันไปปล่อยโป๊ะเรียกผัวยายกิ๊กว่าพ่อไปอะหน้าแตกละเอียดขนาดเนี้ย กินข้าวกับเขาสักมื้อ จะได้ไม่น่าเกลียดไง
เออตามนั้นแหละ แต่ฉันก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมกิ๊กต้องไปเอาไอ้แก่นั่นน่ะมาทำผัว มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
โถแกเรื่องความรักอะมันก็ไม่ได้แบ่งอายุหรือเปล่า
ฉันก็เข้าใจว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอายุแต่ถ้าเกิดแก่แล้วขาวๆหล่อๆมีกล้ามเป็นมัดๆแบบนี้ในโซเชียลแกเคยเห็นใช่ปะ
อืม
เออถ้าหล่อแบบนั้นอ่ะฉันก็เอาแต่แบบอะไรอ่ะนี่ดำก็ดำแก่ก็แก่ จนอีก
โอ้ย
ว้าถ้าสภาพแย่แบบนี้นะแล้วเป็นเศรษฐีอ่ะก็โอเค
ฉันว่านะคนเราอ่ะเขาก็ไม่ได้มองคนจากภายนอกกันทั้งหมดหรอก ยายกิ๊กอ่ะมันอาจจะมองเห็นความดีจากภายในของพี่ยศก็ได้นะ
โลกสวย แกลองคิดดูนะ ตอนที่มีอะไรกันอะ จับไปตรงไหนก็มีแต่แบบเอ้ยหนึบหนึบเหี่ยวเหี่ยวมันจะย่นติดมือหรือเปล่าก็ไม่รู้แก มันจะมีอะไรแข็งแกร่งตรงนั้นอะแข็งแกร่งหรือเปล่าก็ไม่รู้
อุ้ยอีบ้าทะลึ่ง ไม่พูดแล้วเดี๋ยวถ้ากิ๊กกับพี่ยศเขากลับมาได้ยินจะทำไงเล่า
ไม่เป็นไรนะพี่
ไม่เป็นไรหรอก บางอย่างมันก็จริงอย่างที่เขาพูดนั่นแหละ ไป ไปทำกับข้าวกินกันดีกว่า เนาะ ไป
ขอบคุณมากนะกิ๊กที่เลี้ยงข้าวอ่ะแหมพี่ยศเนี่ยเขาทำกับข้าวอร่อยจริงๆด้วย
แนนก็พูดไปป่านเนี้ยพี่ยศก็คงตัวลอยไปแล้วมั้งเนี่ย
เราพี่ยศเขาทำอย่างอื่นอร่อยเหมือนกับข้าวหรือเปล่าอ่ะ
ป้าแกเนี่ยพูดอะไรทะลึ่งกิ๊กเขาเป็นคนเรียบร้อยพูดแบบนี้เกรงใจเขาบ้างสิ
เอ้า ก็ฉันอยากรู้จริงๆนี่น่ะฉันไม่เคยมีผัวแก่แบบนี้อ่ะ ขอโทษนะที่ต้องพูดตรงๆอ่ะผัวฉันเด็กกว่าตั้งหลายปีทั้งหล่อทั้งล่ำเรื่องอย่างว่าไม่ต้องพูดถึงหรอก สะดุ้งทั้งคืนอ่ะ
พอพอพอแกเดี๋ยวใครผ่านไปผ่านมาเขาได้ยินเข้าอ่ะเขาจะไม่คิดว่าที่นี่เป็นบ้านเขาจะคิดว่าเป็นที่อย่างว่าพูดซะดังเชียว
พูดดังเลยอ่ะ
เออเอางี้สิเดี๋ยววันหลังอ่ะชวนแฟนพวกเธออ่ะมากินข้าวด้วยกันจะได้รู้จักกันไว้อีกอย่างอ่ะพี่ยศจะได้มีเพื่อนคุยด้วยอ่ะ
ดีเลยฉันจะได้พาน้องแดนนี่ผัวเด็กของฉันมาด้วยพวกเธออ่ะจะได้รู้ว่าของสดๆอ่ะเป็นยังไง เธออ่ะ พาแฟนใหม่เธอมาด้วยนะแนนฉันยังไม่เคยเจอเลย
เออเออเออได้งั้นเดี๋ยวก็นัดกันละกันเนาะ
อืม
แต่ว่าวันเนี้ยฉันว่าเรากลับก่อนดีกว่ากวนกิ๊กเข้ามาตั้งนานละกลับก่อนนะกิ๊ก
โอเคได้กลับดีๆแล้วกันนะเฮ้ยแต่เดี๋ยวอย่าลืมเอกสาร
อ๋อเออ
อุตส่าห์มาตั้งไกลเนี่ย
จริงๆ
เดี๋ยว จี พี เอส ก็พาหลงอีกหรอก
ไปแล้วจ้ะ
โอเคกลับดีๆนะ
จ้า
กิ๊ก นี่เพื่อนกิ๊กเขาจะมากันหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่า ถ้าเกิดไม่มานี่แย่แน่เลยนะเราก็ทำกับข้าวกันเพียบเลย ถ้าเหลือเนี่ยโอ้โห มีหวังเททิ้งให้หมาข้างบ้านกินอีกเหมือนเดิมแน่เลย
อืมมันต้องมาสิพี่นัดกันเรียบร้อยแล้วนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
นี่ไงสายป่านนี้แล้วเห็นไหม
เออหรือว่า จี พี เอส ทำเรื่องอีกแล้วเนี่ย คือสองสาวเนี่ยไม่ค่อยจะจำทางเท่าไหร่ด้วยแหละพี่
โอ้
ไม่รู้พาหลงอีกหรือเปล่าอ่ะ
แฟนจ้าหมวยมาแล้วจ้า
เอาหมวยทำไมมาคนเดียวอ่ะ
อ๋อพอดีเดี๋ยวน้องแดนนี่เขาตามมาขานั้นแต่งตัวนานน่ะอย่างกับสาวๆเลยคนหนุ่มคนแน่นก็แบบเนี้ยแหละต้องพิถีพิถันนะ ไม่เหมือนกับ <laughs> พวกแก่ๆที่แต่งตัวไงก็ได้ ขอโทษนะคะไม่ได้เจาะจงจะว่าใคร เออแล้วแนนยังไม่มาอีกเหรอฉันอยากเห็นหน้าแฟนใหม่นางจะแย่อยู่แล้วเนี่ยอยากจะรู้ว่าหล่อหรือเปล่า
โทษทีนะคะทุกคน จี พี เอส ทำพิษอีกแล้วอะสวัสดีค่ะพี่ยศ
สวัสดีจ้ะ
เอ่อนี่พี่จับแฟนเราเองจ้ะ
อ่ายินดีที่รู้จักทุกคนนะครับผมชื่อก๋วย จับครับเรียกสั้นๆว่าจับก็ได้ครับ
เออจริงๆแล้วพี่ยศกับพี่จับก็น่าจะรุ่นใกล้ๆกันอะยังไงเดี๋ยวคุยกันแล้วเช็ครุ่นกันอีกทีแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวนะแก นี่มันอะไรกัน นี่มันปาร์ตี้เลี้ยงรุ่นบ้านบางแคหรือเปล่าเนี่ย หรือว่ายุทธการขยับเหงือก ระวังฟันปลอมหลุดนะคะ อะไรของพวกแกสองคนเนี่ยฮะชอบสะสมวัตถุโบราณหรอ
นี่หมวยแกพูดจาให้มันดีๆหน่อยนะฉันว่าแกควรจะให้เกียรติพี่สองคนนี้เขาบ้างลามปามใหญ่แล้วนะ ว่าแต่แฟนแกอะไม่มาแล้วเหรอ
มาแน่นอนจ้ะคุยเรียบร้อยไม่มีเท พูดจบก็โทรมาพอดี สงสัย จี พี เอส พาหลงนะ ฮัลโหลที่รัก อืมเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยทุกคนรอเจอเธออยากเห็นหน้าเธอแหละอืม อะไรนะ ฮะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งวาง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ทำไมอะหมวย จี พี เอส พาหลงอีกแล้วเหรอ
มันบอกเลิกฉันน่ะไอแดนนี่มันทิ้งฉันน่ะ
อะไรอะแก
แก ฉันคิดว่า จี พี เอส พาหลง แต่ที่ไหนได้ มันไปหลงกับอีแก่นี่อะดูสิ แก ฉันเคยเห็นแล้วอีแก่เนี่ยแต่ฉันคิดว่าแม่ดูสิ
โอ้โห นี่น้องแดนนี่ของแกเนี่ยเล่นรุ่นใหญ่เลยนะ ฉันว่านี่รุ่นแม่เลยนะ ไม่สิแม่ของแม่เลยต่างหาก
แกกว่าแม่พี่อีกนะเนี่ย
เห็นไหมแกเทรนรุ่นใหญ่กำลังมาแรงถึงจะแก่แต่ก็อบอุ่นนิสัยดีนะแก
ใช่เลยแกและยิ่งรุ่นใหญ่มีพุงแบบเนี้ยกอดอุ่นๆที่สำคัญนะไม่เทแล้วก็พร้อมเปย์ตลอดด้วยจ้ะ
อืมไม่ต้องคิดมากแกไปกินข้าวกันเถอะ ไปไป
หืมไอ้แดนนี่ เทกันได้ ไม่เอาแล้ว เด็ก เปลี่ยนแนวเป็นรุ่นใหญ่บ้างดีกว่า พี่ยอดพี่จ๊าบมีเพื่อนโสดๆไหมคะ
เดี๋ยวไปตามกิ๊กให้ ถ้าไม่บอกว่าเพื่อนมา
ไม่คิดว่าจะมาเร็วกันขนาดเนี้ย เฮ้ยแล้วนี่ยังไงเนี่ย
เร็วอะไรล่ะแก จี พี เอส มันพาไปบน
กิ๊กชวนไปกินข้าวสิ
รอรอพรุ่งนี้แหละกิ๊ก
อ้าว คนไหนเมื่อกี้เมื่อกี้
กิ๊กไม่ชวนเหรอเดี๋ยวเราจะไปด้วยกัน
ไปกินข้าวเหอะอ้าว
ทำไมไม่ชวนสักทีนี่อุตส่าห์แบบตบไว้ ทำไมอะสองคนเนี้ย
ผู้ใหญ่
เขาที่ชวนกินข้าวเลย
ขอโทษขอโทษ
ไม่เอาแล้ว รุ่นเด็ก ตลกอ่ะเล่นไม่ได้อ่ะตลกอ่ะเล่นยังไงอ่ะ